เรื่องเล่าความสยองขวัญเรื่องแรกเป็นเรื่องเล่าจากบ้านเช่าที่หลอนสุดๆ เมื่อตอนผมยังเป็นเด็กและบ้านเช่าที่ผมเคยได้อยู่ เริ่มในช่วงที่ผมอายุ เก้าถึงสิบ ปีครอบครัวผมได้ย้ายเข้ามาในอำเภอหนึ่งของภาคใต้ โดยจะมีพี่สาวสองคนแม่และยายได้ไปเจอบ้านเช่าหลังหนึ่ง ลักษณะของตัวบ้านเป็นบ้านสองชั้นในตัวบ้านจะมีสองห้องนอน และหนึ่งห้องน้ำชั้นบนระหว่างกลางถัดมาชั้นล่างก็เป็นห้องน้ำและห้องครัว เหมือนบ้านทั่วๆไปบรรยากาศรอบๆตัวบ้านข้างบ้านจะเป็นบ้านร้าง ซึ่งตอนเด็กผมมักจะไม่ได้อะไรกับเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ก็เลยปล่อยผ่านไป ในระหว่างที่แม่และพี่ๆกำลังดูรอบๆบ้านผมได้ขึ้นไปสำรวจชั้นสอง เพราะอยากมีห้องส่วนตัว ก่อนใครห้องแรกจะเป็นห้องโปร่ง เปิดประตูออกไปจะเป็นระเบียงพื้นที่ห้องแรก โดยรวมถือว่าชอบมากๆทั้งกว้างทั้งใหญ่ หลังจากคิดไว้ในใจก็อยากอยู่ห้องนี้แหละครับ พอสำรวจห้องแรกเสร็จแล้วตัวผมเลยเดินเข้าไปสำรวจอีกห้องหนึ่ง ห้องที่สองเป็นห้องทึบมากอึดอัด และรู้สึกไม่สบายใจเอามากๆ ภายในห้องจะมีประตูอยู่บานหนึ่งพอเปิดเข้าไปจะเป็นซอกเล็กๆอีกทีหนึ่งเป็นแนวทางยาว ในระหว่างที่ผมเปิดเข้าไปผมได้สังเกตเห็นโอ่งใบหนึ่ง ตั้งเด่นอยู่ทันทีที่เห็นกำลังจะเดินไปเปิดฝาระหว่างที่กำลังจะเอามือไปเปิด แม่ก็ได้เรียกว่าทำอะไรอยู่ทำไมมาคนเดียว ซึ่งตอนนั้นแม่ก็แอบดูผมอยู่บ้างเป็นธรรมดา พอทุกคนเริ่มขึ้นมาสำรวจภายในบ้านแม่ผมได้แยกตัวออกไปสำรวจห้องแรก โดยมีผมยืนอยู่ที่ห้องเพียงคนเดียวณตอนนั้น ห้องที่สองไม่มีอะไรมากโดยรวมแล้วไม่มีอะไรนอกจาก รูปภาพโปสเตอร์รูปเจ้าแม่กวนอิมแปะติดไว้กลางผนัง เป็นรูปภาพที่เก่ามากด้วยความที่ผมชอบสังเกต ได้ไปเห็นผ้ายันแปะทับติดอีกทีระหว่างกลางของรูปภาพ และยังไม่พอผมได้แอบไปเห็นเส้นสีแดงโผล่ออกมากจากรูปภาพ ด้วยความที่ตัวเองยังเด็กและซนเลยได้ไปแกะด้วยความที่รูปภาพมันเก่า ตัวยางที่มันติดกับผนังมันเริ่มแห้งรูปภาพนั้นค่อยๆหล่นอย่างช้าๆทำให้ได้เห็นเส้นแดงๆสีแดงสดเส้นแดงๆที่ผมเห็นตอนเด็กๆผมไม่รู้ว่าคืออะไร ทำให้ผมได้เข้าใจว่าสิ่งที่ผมเจอในตอนเด็กนั้นมันคืออักขระอักษรจีน และเต็มไปด้วยรูปมือในตอนนั้นยายผมได้เข้ามาเจอผมทันที ยายได้ไปเปิดไฟและสิ่งที่มากไปมากกว่านั้นคืออักษรจีน ที่เติมไปด้วยรูปมือที่แปะผนังไว้ยาวไปจนถึงเพดานห้อง ด้วยความที่ยายผมเป็นร่างทรงพ่อแก่แม่แก่ยายเลยบอกให้ทุกคนออกจากบ้าน และให้แม่พาผมออกไปโดยเหลือเพียงแค่ยายผมคนเดียวภายในห้อง หลังจากเริ่มย้ายสิ่งของเข้ามาในบ้านแม่กับยายเลยตัดสินใจกันว่าจะนอนในห้องทึบ ด้วยความที่ฝนเริ่มตกหลังคาห้องแรกเริ่มรั่วเลยจำใจต้องไปนอนอีกห้อง อักษรจีนที่ติดผนังทำให้ทุกคนจับจ้องไปที่ตรงนั้นด้วยความอ่อนเพลียของทุกคน ที่เดินทางมานานและขนของเข้าบ้านเริ่มจัดที่หลับที่นอนก็ได้หลับไป หลังจากนี้ผมจะเรียกพี่สาวทั้งสองคนว่า เอ และ บี นะครับ ผมหลับไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบตื่นมาเพราะเสียงพี่สาวที่ชื่อ บีกรีดร้องลั่นบ้านทำให้ทุกคนตื่นพี่บีตื่นมาด้วยการช็อก กลัว พูดไม่รู้เรื่องบอกได้ว่ามันอยู่ตรงนั้นมันมองหนูมันมาพูดกับหนู พาหนูไปนอนที่อื่นด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้คืนนั้นเราไม่นอน หลังจากคืนนั้นผ่านไปก็ได้มาทราบว่าสิ่งที่พี่บีเห็นคือร่างผู้ชายสีดำยืนมองแกผ่านหน้าประตูห้องทั้งๆที่ห้องเราได้ปิดประตูไว้ก่อนที่จะเข้านอน หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปเรื่องในบ้านหลังนี้ก็มีเหตุการณ์แปลกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงขึ้นลงบันไดหรือเสียงมีคนวิ่งเล่นอยู่ข้างบนหลังจากผ่านไปประมาณสามอาทิตย์ ผมก็เริ่มมีอาการแปลกๆเช่นนอนละเมอ ไม่มีอาการละเมอมีอยู่คืนหนึ่ง เดินไปหน้าบ้านทุกครั้งที่ผมได้สติผมก็อยู่หน้าบ้านและก็จะเป็นยายเสมอ ที่คอยมาจับผมไว้ทุกครั้งที่ละเมอยายบอกผมกำลังจะเดินไปเปิดประตูบ้าน ทุกๆครั้งหลังจากเหตุการณ์ที่ได้เกิดกับผมยายเลยได้ให้ตะกรุด คล้องเอวผมไว้หลังจากนั้นผมก็เริ่มที่จะหลับได้สนิท ไม่มีอาการละเมอมีอยู่คืนหนึ่งที่ผมได้ถอดตะกรุดออก ผมรู้สึกง่วงมากผมอยากนอนมากทั้งเพลียทั้ง ง่วง ผมขึ้นไปนอนอยู่ห้องที่เกิดเรื่องกับพี่บี ด้วยอะไรมันโดนใจทำไมผมถึงอยากไปนอนอยู่ห้องนั้นก็ไม่ทราบ ผมได้หลับไปตื่นมาผมก็ต้องตกใจผมตื่นมาเห็นร่างผู้ชาย ตัวใหญ่ผมพยายามขยับตัวแต่รู้สึกยิ่งขยับผมเริ่มอึดอัดหายใจไม่ออก ร่างผู้ชายคนนั้นยืนมองผมผมจำได้แม่นเลยว่าเขามืดสนิทดำมองไม่เห็นอะไรนอกจากรูปร่างที่ดำและตัวใหญ่ผมทั้งกลัว ทำอะไรไม่ได้ใจก็พยายามอยากจะให้ยายขึ้นมาปลุก ผมจำได้ว่าผมอยู่แบบนั้นมานานมากและที่ทำให้ผมตื่นคือบทสวดมนต์ ที่ยายชอบฟังทุกเย็นผมตื่นมาด้วยอาการปวดหัว อ่อนเพลีย คืนนั้นผมนอนไม่หลับด้วยการที่ปวดหัวอย่างรุนแรงยายให้ผมดื่ม น้ำมนต์และให้ผมใส่ตะกรุดไว้ห้ามถอดอีกหลังจากวันนั้นผมก็เริ่มมีอาการดีขึ้น จนอาการที่เคยเป็นเริ่มหายไปทุกอย่างเริ่มดีขึ้นเมื่อห้องนั้นได้มีการทำเป็นห้องพระ ยายผมจะนอนอยู่ห้องนั้นตลอดตั้งแต่เริ่มทำเป็นห้องพระเหตุการณ์การเหมือนจะดีขึ้น จนมาเกิดกับพี่เอหลังจากที่เริ่มโตเป็นสาวพี่เอเริ่มเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรถเฉี่ยว หนักสุดคือรถชนแขนหักพี่เอเริ่มบอกยายว่าวันนั้นก่อนโดนรถชนพี่เอจำได้แม่นว่า มีรถอยู่ไกลมากจนมารู้สึกทีอีกทีว่ารถได้ชนพี่เอไปแล้ว นี่คือเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นกับพี่เอหลังจากวันนั้นผ่านไป พี่เอเริ่มมีเซนส์หนักขึ้นจนถึงทุกวันนี้พี่เอก็เจอเรื่อง แปลกๆกับพี่เขามาตลอดหลังจากเหตุการณ์ที่แปลกๆที่เกิดกับครอบครัวผมเริ่มหายไปหลังจากห้องนั้นได้ทำเป็นห้องพระ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเริ่มหายไปบทสรุปของเรื่องนี้ที่ผมได้ฟังจากยาย คือสิ่งที่ผมเห็นประชาร่างใหญ่อาจจะเป็นคนที่เช่าก่อนหน้านี้ เขาได้ทำอะไรกับบ้านหลังนี้ไว้ด้วยวิธีการอะไรบางอย่างทำให้วิญญาณดวงนั้น ไปไหนไม่ได้ครอบครัวผมถึงได้มาเจอสิ่งที่ผมต้องตกใจคือมีอีกตน ซึ่งยายไม่เคยได้บอกคือวิญญาณของเจ้าของบ้านเขามีชื่อว่าป้าเขียว เป็นชื่อที่เรียกขึ้นมาเองยายบอกว่าป้าเขียวเขาดีนะเขาคอยไล่สิ่ง ไม่ดีออกจากบ้านแต่ที่เราไม่เห็นเขาเขากลัวว่า เราจะกลัวเลยไม่มาให้เห็น ป้าเขียวเขาเสียที่บ้านเขาลื่นล้มในห้องน้ำกว่าลูกสาวเขามาเจอแม่เขาก็เสียแล้ว หลังจากวันเวลาได้ผ่านไปจนผมจบมัธยมครอบครัวผมได้ย้ายไปอยู่อีกอำเภอ แต่ยังอยู่ในภาคใต้วันสุดท้ายที่ผมเก็บของจากบ้านหลังนั้นผมได้ขึ้นไปจับน้องแมว จนได้เห็นเงาเงานึกอยู่ที่ห้องที่ทำเป็นห้องพระเงานั้น ทำให้ผมไม่ได้กลัวนะครับ รู้สึกอบอุ่นพูดไม่ถูกรู้สึกดีผมรู้ได้ทันทีว่านั้นแหละคือป้าเขียว เขาได้มาส่งผมในใจลึกผมคิดว่าป้าเขียวคงดีใจที่ทำบ้านหลังนั้น กลับมาเป็นที่น่าอยู่อีกครั้งบ้านหลังนี้ยังคงอยู่จบแล้วครับ ยังมีในส่วนของพี่เอที่กลางจากไปอยู่ต่างจังหวัด และก็เกิดเรื่องแปลกมาจนถึงวันนี้ เรื่องหลอนที่จะเล่าให้ฟังเรื่องที่จะเล่านี้ทุกคนคงเคยได้ยินข่าวมาบ้างแล้ว ถือว่าเป็นข่าวการสูญเสียครั้งใหญ่เลยครับคือเหตุการณ์สึนามิ ย้อนไปเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมอายุ สิบสี่ ปีครับ เช้าวันอาทิตย์ผมและแม่ก็อยู่บ้านตามปกติครับ ช่วงประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีผมได้ยินเสียงโวยวายอยู่หน้าบ้านเลยออกไปดูครับ ภาพที่เห็นชาวประมงหรือชาวพม่าวิ่งหนีอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ มันเยอะมากครับหลายร้อยคนเลยแล้วมีคนตะโกนว่ามียักษ์มา ในความเข้าใจผมตอนนั้นอยากเห็นมากเกิดมาไม่เคยเห็นยักษ์ย้าย เลยเคยเห็นแต่ในทีวีครับ ตัวผมเองยังมองเป็นเรื่องตลกอยู่ครับเพราะเห็นแต่คนวิ่งยังไม่มียักษ์อย่างที่ได้ยินมา และไม่ถึงหนึ่งนาทีภาพที่ผมเห็นคือผมเห็นเรือเรือลำใหญ่มาก ลอยมาพร้อมกับโคลนสีดำมันกวาดคนที่วิ่งอยู่ต่อหน้าเลยครับ เลยรู้เรื่องที่แน่ชัดว่ามันไม่ใช่ยักษ์แต่เป็นคลื่นยักษ์ย้ายสึนามินั่นเองครับ ผมและแม่ได้หนีเอาตัวรอดด้วยการก่อรถกระบะชาวบ้าน เพื่อหนีออกไปในตัวอำเภอเมืองครับผมกับแม่ก็ได้ไปอยู่ที่โรงพยาบาล ตัวอำเภอคนเจ็บกับผู้เสียชีวิตก็เริ่มทยอยมาจนล้น โรงพยาบาล วันถัดไปผมก็ได้เข้าไปดูในหมู่บ้านว่าเสียหายอะไรบ้าง เชื่อไหมครับผมแทบจำบ้านตัวเองไม่ได้มันราบเป็นหน้ากลอง ผู้เสียชีวิตเป็นหลายพันคนนอนทับกันจนไม่รู้ใครเป็นใคร แต่ละศพไม่มีแม้เสื้อผ้าใส่ครับผมก็เดินมาจนถึงบ้านผม บ้านเสียหายเยอะอยู่ครับแต่ยังมีห้องนอนห้องน้ำที่ยังไม่พัง ผมก็ได้ก้มๆคลานๆเข้าบ้าน ภาพแรกที่เห็นคือศพครับในห้องนอนมีอยู่สี่ศพ ก็มีตกใจนิดๆเดินเข้าไปดูในห้องน้ำผมเจออีกสามศพเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ผิวดำไม่ผมเลยรีบหาของที่พอจะใช้ได้และรีบออกไปบอกพี่ทหารมีมาช่วยกันลำเลียงศพ เพื่อส่งแพทย์หญิงพรทิพย์และศพที่สามที่ยกออกมาจากห้องนอน ทหารได้คุยกับกันว่าเป็นหญิงท้องแก่ท้องใหญ่มาก ผมก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พ่อแม่พี่ผมฟังด้วยครับ ปกติผมไม่เชื่อเรื่องผีอยู่แล้วครับเลยไม่ค่อยกลัวกับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ และทางรัฐบาลก็เริ่มเข้ามาช่วยเหลือครับ ผมกับแม่ก็ย้ายไปอยู่บ้านพักชั่วคราวที่เขาสร้างให้เพื่อรอคิวที่รัฐ จะมาสร้างบ้านแทนหลังเก่าที่พังครับรอคิวเกือบสองปีครับ แต่ระหว่างเกือบสองปีที่อยู่ในหมู่บ้านผมก็ไม่เคยเจอผีเลยครับ จนถึงวันที่บ้านสร้างเสร็จผมและแม่ก็ย้ายเข้าบ้านกันครับ คือเราเข้าอยู่กันตามปกติโดยไม่ได้เชิญพระมาสวดขึ้นบ้านใหม่ จนถึงปัจจุบันนี้ครับเรื่องแปลกๆก็เริ่มหลังจากนี้แหละครับสองคืนแรกก็ปกติดีครับ คืนที่สามนี่สิตัวผมเองไม่เจอกับตัวนะเพราะผมไปนอนบ้านเพื่อน แม่เลยนอนอยู่ที่บ้านคนเดียวเช้ามาผมก็กลับมาถึงบ้านผมก็เห็นแม่นั่งร้อง กอดเข่าอยู่หน้าบ้านครับเลยถามว่าเป็นอะไร แม่บอกว่าตอนดึกประมาณเที่ยงคืนกว่า แม่อยู่ดีๆเห็นเงาดำมากแต่มองรู้ว่าเป็นผู้หญิงลากขาแม่ลงจากที่นอนถึงสองครั้ง ครั้งแรกแม่คิดว่านอนและเมื่อครั้งสองนี่แม่ทั้งดิ้นทั้งร้องจนหลับตาร้องจนถึงเช้าครับ ตัวผมเองก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อเพราะเกิดมาก็ยังไม่เคยพบเห็นเรื่องพวกนี้เลยครับ และวันนั้นก็มาถึงครับครั้งแรกของผมเริ่มจากกึ่งหลับกึ่งตื่น ลืมตาขึ้นมาเพราะรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกพอจะขยับตัวก็รู้สึกตัวแข็งๆครับ แม่ก็นอนติดกันแค่นิดเดียวเองแต่ตาผมก็มองไปเห็นเงาดำดำมากแต่ก็พอจะรู้ว่าเป็นผู้หญิงผมยาวๆครับทำหน้าเหมือนโกรธมากๆข้างลำตัวของผู้หญิงคนนั้นอุ้มเด็กไว้ข้างเอวผมจะพูดก็พูดไม้ได้ครับ จากที่เขายืนอยู่ที่ประตูห้องก็ขยับมาจนถึงปลายเท้าผม จนเห็นหน้าสีดำทั้งแม่และลูกที่กำลัง โกรธมากตัวผมเองก็เริ่มกลัวๆสวดมนต์ก็แล้วแต่ไม่เป็นผลครับ ผมก็กลับตาจนหลับไปครับเช้ามาก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาพูดกับแม่ เพราะกลัวแม่จะกลัวขึ้นมาอีกครับและก็ผ่านไปหลายวันต่อมาครับ ผมก็ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วทิ้งให้แม่นอนอยู่บ้านคนเดียวอีกวันครับ เรื่องก็เกิดจนได้ครับตามเวลาเลยครับแม่ได้โดนเหมือนมีคนมากระชากหัว แล้วรากออกมาจากที่นอนแม่ร้องจนสลบไปเลยครับ ผมรู้สึกผิดและโกรธมากครับเลยพาแม่ไปวัดรดน้ำมนต์และถามพระว่าสวดมนต์ก็ไม่ดีเลยครับ พระท่านเลยบอกมาว่ามีวิธีนะแต่ไม่แนะนำคือให้แช่งไม่ให้ผุดไม่ให้เกิด ถ้าจะแช่งจริงๆขอให้เป็นวิธีสุดท้ายแล้วกันนะเสร็จเรื่องจากวัด และแม่ผมก็ไม่เข้าบ้านเกือบปีครับแม่ต้องไปเช่าบ้านอยู่ในตัวอำเภอ ผมเลยต้องอยู่คนเดียวครับในช่วงที่แม่ไม่อยู่แล้วผมก็เจอเรื่องพวกนี้บ่อยขึ้นครับ ฟ้ามืดเมื่อไหร่ในบ้านก็ดูน่ากลัวไปหมดครับผมต้องนอนเปิดไฟทุกดวงทั้งบ้าน ครับ และประตูห้องนอนผมจะตรงกับประตูห้องน้ำผมจะเปิดไฟห้องน้ำไว้ตลอดครับ และสิ่งที่ผมต้องเจออยู่บ่อยครั้ง คือเงาคนเดินผ่านประตูหน้าห้องทั้งคืนดูจากเงาไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ คนแน่นอนครับ และผมตั้งใจรอเปิดประตูไปดูทุกครั้งที่เห็นเงาแต่กลับไม่เจออะไรเลยครับ เลยได้แต่นอนดูมาตลอดและมีอยู่คืนหนึ่งผมต้องตื่นมาเพราะได้ยินเสียงคนร้องไห้ นอนฟังอยู่แบบหนึ่งผมก็ต้องทำใจเพื่อเดินไปหาที่มาของเสียง หน้าต่างบ้านผมจะเป็นกระจกแบบหมุนแล้วมันจะเปิดขึ้นมาทีละนิดครับ เป็นชั้นๆครับและนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ใกล้กับสิ่งที่เรียกว่าผีที่สุดแล้วครับ และกล้าเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยครับว่าเห็นกับตาตัวเองและใกล้มาก ผมได้หมุนกระจกขึ้นมาสิ่งที่เห็นคือผมหญิงผมยาวมากนั่งหันหลังกอดเข่า ผมยาวรากพื้นไปเลยครับร้องแบบสะอื้นห่างจากตัวผมแค่ กำแพงกั้นกลางเองครับภาพที่เห็นไม่ใช่เงานะครับผมเห็นสีผิวสีเสื้อผ้า ผมยาวสวยตัวเล็กหุ่นดีทำให้ผมไม่กล้าแม้แต่จะหมุนปิดหน้าต่างกระจกกลับคืน ได้แต่เดินถอยหลังกลับมานอนฟังเสียงร้องจนหลับไปครับ และเรื่องพวกนี้ตัวผมไม่ได้เจอแค่คนเดียวนะครับ ผมได้ชวนเพื่อนมานอนที่บ้านสามคนรวมผมเป็นสี่ก็หลับกับปกติ เพื่อนผมนอนหน้าห้องผมนอนในห้องครับเวลาตอนนั้นไม่แน่ใจว่าตีเท่าไหร่ ผมได้ยินเพื่อนผมทั้งสามคนร้องแบบโอ้ยโอ้ยอย่าผมเลยออกมาดูครับ สิ่งที่เห็นเพื่อนผมพวกมันนอนหลับตาแต่ขากำลังเตะเสากลางบ้านอยู่ทั้งสามคน เตะไปด้วยร้องไปด้วยผมเลยต้องเขย่าพวกมันจนตื่นแล้วพวกมันก็บอกกับผมว่า กูไม่ไม่ได้เตะผู้หญิงในเสาบ้านจับขากูฟาดกับเสา แล้วพวกเพื่อนผมมันก็วิ่งกลับบ้านใครบ้านมันเลยครับ ผมก็เก็บคำถามไว้คอถามพวกมันตอนเช้าแล้วได้คำตอบว่า ตอนที่ผมเข้านอนในห้องแล้ว พวกมันก็ยังไม่ได้หลับเลยนอนเล่นกันทุกคนก็บอกว่า ได้เอาขาบ้างเท้าบ้างไปพิงกับเสาบ้านแล้วก็หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ รู้ตัวอีกทีเห็นผู้หญิงยืนชี้หน้าแล้วพูดอะไรไม่รู้ ไม่ได้ยินเสียงแล้วผู้หญิงคนนั้นก็จับขามันฟาดกับเสา แต่ที่เห็นคือจะขามันคนเดียวนะแต่คนนอนนิ่งๆ แต่ต่างคนก็บอกว่ามันก็โดนคนเดียวเหมือนกัน ประมาณว่าคนที่หนึ่งโดนจับขาอยู่คนเดียว โดยคนที่สองถึงสามหลับอยู่ส่วนคนที่สองก็บอกว่ามันโดนจับขาอยู่คนเดียว คนที่หนึ่งถึงสามหลับอยู่ เป็นแบบนี้ทั้งสามคนครับไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มีอีกเยอะเลยครับ เพราะต้องเจอดีแบบนี้เกือบสิบปีเห็นจะได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา